สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ อรุณสวัสดิ์กับ เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักนะครับผม เอฟ ซี สาวน้อยเป็ดบานแปง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงแล้วก็ เอฟ ซี ทีมหลังบ้าน เอฟ ซี เด็กๆซีก้านะครับผมเนาะ แล้วก็วัดสวัสดี เอฟ ซี ต่างประเทศทุกท่านนะครับที่ยังเป็นกำลังใจติดตามมากันโดยมาตลอดนะครับผมนะให้กำลังใจกัน แล้วก็วัดดีว่าเจ้าจ้ากับ เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนนะครับผมนะก็ให้ทุกท่านทุกคน อยู่อยู่ดีมีแรงนะครับผมรำรำรวยรวยนะครับกันทุกทุกคนนะครับผมเนาะ กับวันนี้วันเสาร์วันหยุด พักผ่อนนะครับ นี่ครับเช้าเช้า อ่าครึ้มฝนนะครับมีฝนลงเม็ดน้อยๆนะครับ ลุงเดียปล่อยเด็กๆตั้งคืนครับเมื่อคืน กลัวว่าฝนจะตกนะ นู่นก็ตะกี้ก็จับ ข้าวของเรียบร้อยแล้วครับไม่อันไปเล่นตุงนา <laughs> เขาเข้ามา เข้ามาดูข้าวดูได้น่าเกลียดครับ <laughs> ก็เลยต้องจัดการเก็บแล้วครับผม แมคโครปีใหญ่ยังยังอยู่นะครับมาคือว่าตอนเย็นน้องเจ้าของแมคโครมาบอกก็ฝากไว้อีกสักวัน งานเสร็จสับแล้วครับเหลือแต่ว่ามันแมคโคร ให้ตกนักสักทีครับผม เพราะตอนนี้นะครับต้นข้าวนะครับไม่ว่าตะก้องปูแล้วก็ก้องทุกๆคนนะครับต้องการรอ น้ำฝนกันแล้วนะครับ นี่ปีใหญ่ยังอยู่นะครับ น้องมาว่าถ้าขับเป็นก็ลองขับเลยปีเราไม่ไม่มีปัญหา <laughs> แน่นอนจริง บอกบ่าวโทนบ่าวโทน บ่าวโทนนะครับ อืม ดวงดีเป็น โอ้ เอฟ ซี ครับ ดวงมันจะดีอะไรขนาดนี้ อ่า คนมันมั่นครับ อืม เอฟ ซี อย่าเจ้าครับผม อืมดูสิ กี่ใบ โอ้ยสองใบครับ เอฟ ซี อ่า อืมครับ อืม ดูครับ อืม อืม คนมันมาแต่เช้าเลยครับ เอฟ ซี อ่า อืมสองใบครับ อืม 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 ม่านม่านครับผมม่านแต่เช้าเลย เอฟ ซี อืม สงสัยคงไม่มีเจ้าของครับผม นอนตากน้ำกลางอยู่ตั้งคืนเลยตะกี้มีฝนรินมาน้อยๆล่ะ โอ้ยเปียกหมดเปียกหมดลุงเดียวพาไปเก็บก่อนครับ นี่นะครับ นี่มืด ฝนครึม เด็กๆเก็บแล้วนะครับ หลังจากเมื่อคืนปล่อยทั้งคืนแล้วดูสภาพครับ อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ให้มีแดดนะครับเดี๋ยวอาบน้ำกันดูสภาพอืม อืม อืม อืมดู ดูสภาพครับ อืม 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 อืมอันนู้นกลับไปกับแม่ก็แล้วนะครับผมเนาะ ถึงก็เลยต้องเอาเด็กสอง สองนอนี้กั้งกับแม่นวาวุ่น อืม ไม่รู้ก้องไก่ครับเมื่อวานมีไก่ก้ามาบาง อาจจะมีน้องแมคโก้ก้ามากับลูกชายตอนเย็น แล้วก็ทีมหลังบ้าน ก็มีแต่หมู่เรานะครับ เดี๋ยวต้องซื้อผ้าเจ้าของก่อน แต่ลุงเดียวว่าน่าจะคงไม่มีเจ้าของครับ เพราะถ้ามีเจ้าของก็คงจะไม่ปล่อยให้ตากน้ำค้างอยู่ครับ ลุงเดียวว่านะน่าจะไม่มีเจ้าของ นี่ ตะกี้ลงเม็ดรินรินมาน้อยๆแล้วนะครับผมเนาะให้ตกนักๆสักที นี่ถ้าตกมาสักทีแบบ นักๆนี่ต้นข้าวยิ้มเลยครับ เจ้าของหนาข้าวปูได้ยิ้มเลยครับเพราะว่า ดินเริ่มแห้งแล้วครับ ตึงต้นข้าวมันยืนต้นสูงแล้ว ต้องการน้ำเลย อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมเนาะ กำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามจองลุงเดียด้วยนะครับผมเนาะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผมเนาะ ป้านางประวันและก็บ่าวโทนนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม